พบกันในช็อตต่อไปครับ ออกมาจากปั๊มปตท.แล้วครับ ออกจากปั๊มปตท.แล้วเดินทางกันต่อครับ เมื่อกี้ลงไปปตท.ก็เติมพลังรถหน่อยเติมพลังคนหน่อยครับ ได้เวลาเดินทางต่อไป แต่ว่าจะไปที่ไหนนั้นก็ ครับคอยดูครับ นี่นะครับ โอ้ทางก่อสร้างตลอดแนวทาง มีสร้างสะพานนะ โครงการนี้ยาว
แค่โลดใช่
วันนี้ไทยโลอะ สะพานถูกตัดไปครึ่ง
ฝากรถเครื่อง อันนี้ฝากรถยนต์
อ๋อ ก็น่าจะเช่าให้แหละบริษัท
จ่ายเอง
อ๋อ
เอาเรื่องจริง
นี่งั้นเลยเหรอ
เอาก็จริงในข้างในก็เต็มหมดนะก็คือใครมาก่อนก็ได้จอดก่อนไง แต่ก็บอกทางบริษัทก็ไม่มีที่จอดนะมีที่จอดแต่ระดับผู้บริหารเฉย
โอ้
ตอนนั้นต้องหาที่จอดเอา
มีด้วยครับ
เขาก็มีรถรับส่ง
พนักงานหาที่
เขามีรถรับส่งให้ไงเขาไม่ได้ยังอยากให้เอารถมาเขามีรถรับส่งให้
มีงั้นด้วยนะครับพนักงานมาเช่าที่จอดรถเอง
ก็วันละรถเครื่อง10 บาทรถใหญ่ก็20
ต่อวัน
วัน
โอ้โห รวยตาย
โอ้ว่าแล้วค่าแรงเขาก็ไม่ได้สูงนั่นไทยโลก วันหนึ่งคนบวกโอด้วยวันหนึ่งตก800-900นะแค่20 บาทมันไม่สนใจหรอกเพราะว่ามันได้ที่จอดรถไง ก็สงสารรถตากแดดนะบางคนก็ขี้เกียจออกมาก็ ขึ้นรถเขามีรถรับส่งเขาที่ไม่ซีเรียสเรื่องที่จอดให้นะเพราะว่าเขามีรถรับส่งให้คุณ แต่คุณจะรถเองคุณต้องหาที่จอดเอง
นี่แหละครับ บริษัทใหญ่ๆก็เป็นอย่างนี้แหละ
เราจะออกไง เราจะออกตรงนี้ ถ้าเราจะออกตรงนี้เราต้องเข้าตรงนั้น
ไปยูเทิร์นนู่นเลยสะพานหน้าเลย
อีกแล้ว
มันจะไปทางไหนได้ เส้นนี้ ไม่หลบทุ่น
กำลังมา ไป รอบ โล่งมากเลย คนละครึ่งไอ้ร้าน <laughs> ไม่มีรถเลย วนกลับอีก
มีขุดบ่อเลี้ยงกุ้งหรือว่าไง น่าจะใช่ นาเนื้อไม่ทำแล้วเลี้ยงกุ้งแล้ว นี่นะครับเข้าตัวเมืองแล้ว กลับรถทิ้งเป็นกิโล เมืองที่เจริญแล้วเป็นอย่างนี้ ร้านเราจะเข้ามาดูวิ่งเลยมานะครับแต่เราต้องหาทางกลับรถ ยูเทิร์นกลับครับข้างหน้านี่แหละครับ
ลอดใต้สะพานได้ใช่ไหม
ตรงนี้นะตรงนี้เปิดให้รอดได้ไม่ใช่หรอหรือไง
ใช่ที่จะได้ว่าลอดใต้สะพานได้
ไม่ได้ไม่ได้ได้ไหม
ไม่ได้ไงไม่ถูกต้อง ได้ ได้อยู่
เพราะความสูงไม่เกิน2 เมตร เนี่ยเราจะกลับรถใต้สะพานนี้ครับ เนี่ยกลับรถใต้สะพานครับ
หาปลา
โอ้น้ำไม่ลึกไม่เหมือนจะมีปลาแต่น้ำดำเยอะ
เห็นรถเครื่องจอดอยู่ไง ได้ไหม
กว้างแหแล้วลงเบ็ด นี่ครับ เรายูเทิร์นกลับมาแล้วเดินทางต่อครับ นี่ คนมอเตอร์ไซค์ทั้งหลาย นี่ครับเบียดเข้าไปเบียดเข้าไป อยากจะเบียด ดูแต่ละคันแต่ละคัน โอ้วันนี้วันอาทิตย์ครับมอเตอร์ไซค์เลยเยอะลืมไปวันนี้วันอาทิตย์ อย่าไปดังเหมือนเที่ยวที่ไปเพชรบูรณ์กันแล้วกัน <laughs> โดนทุกคัน ที่ออกข่าวครับเพชรบูรณ์ครับเนี่ยเหล่าบิ๊กไบค์ทั้งหลายนี่แหละ ไปโชว์ซ่าแถวเพชรบูรณ์เข้า เดือดร้อนไปตามๆกัน
มีเข้าดิฟก็มีเข้าด้วยกัน
ถามเองถามกันอยู่ไง
อืม
นี่ฮะ ร้านที่เราจะมาก็อยู่แถวๆนี้ครับ ไปถ่ายดูนอกร้านครับแต่ร้านเราถ่ายไม่ได้ครับ อันนี้ ทางเข้าวัดดังครับวัดนี้วัดท่องเที่ยวครับ วัดสมานครับเห็นไหมนี่ครับเพื่อนๆแต่เราไม่ได้เข้าไปครับ เราบิ๊กไบค์เข้าไปเที่ยววัดสมานกันครับนี่ครับนะ นี่ครับวัดทางเข้าวัดสมาน รถเยอะครับ แต่เราไม่ได้เข้า ที่เราจะมาทำดูของร้านนี้ครับ แต่ผมคงไม่ดูเขาหรอกเขาจะมาดูกันเนี่ยร้านนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ จะมาดูของร้านนี้ครับ นี่ครับ เราจะจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมเราไปถ่ายในร้านไม่ได้ครับเพราะว่า มันมีของบางสิ่งบางอย่างที่เป็นลิขสิทธิ์ครับ เขาจะไม่ให้ถ่ายครับขอบคุณครับเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับว่าเราจะ ไปแวะที่ไหนไปดูอะไรกันต่อครับขอบคุณครับ